ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พวกผม อัด Galaxy เช่นเคยนะครับ หรือว่าชออัด WSB วาซาบินะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเครื่องยิงทรายบ้านๆนะครับโดยใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ จากต้นคลิปที่เห็นเลยว่า มันใช้ยังไงนะครับแล้วก็ ละเอียดแค่ไหนนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีว่าผมทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนี่นะครับ ผมก็จะเจาะ ก้นขวดก่อนนะครับ ไม่เจาะตรงก้นก็ได้นะครับ เจาะตรงข้างบนนี่ก็ได้แล้วแต่นะครับเพื่อความสะดวกนะครับ เราเจาะยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นหัวจุกลมของรถจักรยานยนต์นี่แหละครับ ของยางในนะครับ เราตัดออกมานะครับ แล้ว เอาไปใส่ไฟหรือความร้อนนะครับ เอาไปใส่ไฟหรือความร้อนนะครับ หรือเตาแก๊สก็ได้นะครับร้อนๆแล้วเราก็จี้ลงไปนะครับ จี้ให้ทะลุ แล้วก็ใส่น้ำมันมา สวมใส่นะครับ แล้วก็ กาวนะครับ กาวร้อนนะครับ บีบกาวลงไปนะครับ เพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ ปกติมันก็แน่นอยู่แล้วแหละนะครับ แล้ว ตรงฝาขวดนะครับ ฝาขวดเราทำยังไงนะครับ นี่นะครับจะเจาะเป็นรูเหมือนกัน ก็ใช้เหมือนกันนะครับ ใช้หัวจุกลมนี่แหละครับ ไปใส่ความร้อนเจาะนะครับให้ทะลุ จากด้านนี้นะครับ ด้านที่มีเกลียวนะครับ ให้ทะลุ ก็จะทะลุมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวไขสอน นี่ครับ จะเห็นสอนนะครับ ตรงกลางเป็นจุดๆนะครับ ให้เราขันสอนมันออกนะครับ หรือถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ขันก็ไปที่ร้านซ่อมก็ได้นะครับ ร้านซ่อมจะมีนะครับนะ สอนมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้น็อตเบอร์ 12นะครับ ขันนะครับ ขันก็ไม่สุดเลยนะครับ ขันล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุด ตามจริงมันก็ไม่หลุดหรอกนะครับ นี่ ขันแค่ว่าตึงมือก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นมาขันนี้ก็ได้ เราใช้แค่ขันมือขันจนสุดนะครับ เข้าไปเงี้ยส่วนซ้ายนะครับเดี๋ยวผมใส่ดูก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ที่เพื่อนๆเห็นเลยอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้เราทำไงนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบสายลมแป๊บนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นลมนะครับ สายลมนี่คือหัว copper นะครับ แล้วเราก็เอาปืนเป่าลมนี่นะครับ นี่ครับ จะตัวสั้นตัวยาวก็ได้นะครับ เสียบหัว copper เข้าไป แล้วก็จะเห็นตรงสายยางที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ยัดเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องยัดเข้าลึกก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมนี่นะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นี่ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการเราจะทำไงต่อใช่ไหมครับ ในการจะ ยิงทราย เราก็จะทำการเปิดฝาตัวนี้นะครับส่วนทรายเราก็เป็นทรายทั่วไปตาม งานก่อสร้างหรืออะไรนะครับ เป็นทรายละเอียดนะครับย้ำว่าทรายละเอียดเราทรายเข้าไปในขวดนะครับแล้วแต่จะใส่เยอะใส่น้อยนะครับมีค่าเท่ากันนะครับใส่เข้าไปเราปิดตัวนี้นะครับ ปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เอา ปืนลม ของเราสูบตรงนี้เลยแล้วก็เปิดลมสามารถยิงได้เลยนะครับยิงทรายนะครับยิงเข้าไป เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้องานนะครับ หลังจากที่ผมยิงไปแล้วนะครับนี่นะครับเนื้องาน นี่นะครับ ผมใช้อยู่ปั๊มลมแค่50 ลิตรเองนะครับ แรงลมก็ไม่มากนะครับ2มอเตอร์นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปั๊มนะครับปั๊มลม ของผมนี่นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับนะไม่ใหญ่นะครับนี่ ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดมอเตอร์ก็เท่าฝ่ามือ2มอเตอร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะหาวิธีคลิปอะไรใหม่ๆมาลงให้ดูนะครับ ในงานก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ